หลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ไปลงเอาเจ็ตสกีไปลงผมจะบอกว่าให้ผมเนี่ยแบกเจ็ตสกีไปผมแม่งไปล้มในกลางทางแล้ว <laughs> ร่างกายคุณต้องพร้อมนะครับไม่ใช่ไปแล้วทำให้เขาลำบากขึ้นนะครับกลายเป็นต้องแบกตัวกูไปนู่นไปนี่ด้วยมีหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ไปลงเอาเจ็ตสกีไปลงผมจะบอกว่าให้ผมเนี่ยแบกเจ็ตสกีไปผมแม่งไปล้มในกลางทางแล้ว <laughs> คือต้องบอกว่าร่างกายคุณต้องพร้อมนะครับไม่ใช่ไปแล้วทำให้เขาลำบากขึ้นนะครับกลายเป็นต้องแบกตัวกูไปนู่นไปนี่ด้วยนะครับต้องบอกว่าคือสุขภาพต้องดีต้องไม่ได้เป็นภูมิแพ้ง่ายไม่ได้ป่วยง่ายไม่ได้ไปแช่น้ำแป๊บเดียวนะครับไข้เปียกปุ๊บไข้แดกบรรลัยเลยคราวนี้ต้องมาแบกตัวผมไปด้วยก็คือช่วยเท่าที่ได้ช่วยกันตามกำลังที่ไหวนั่นแหละเนาะแม่งบางคนเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับผมอยากไปด้วยจิตศรัทธาแล้วก็เท่จังเลยหรืออะไรเงี้ยบางคนคิดไปถึงปุ๊บเลี้ยวผิดนิดหน่อยเจ็ตสกีคว่ำลำบากคนอื่นอีกนะครับต้องคนที่ขี่กระแสน้ำงั้นเป็นด้วยมันไม่ได้ยากอะไรเวอร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันต้องเคยขี่ก่อนต้องทรงตัวแบบสบายๆไม่ต้องไปเกร็งอะไรมากก็ตามแรงน้ำที่มันพาไปกำลังเครื่องก็ต้องถึงด้วยแล้วก็ต้องเป็นโซนที่มันแบกของแบกที่นั่ง 2-3 ที่นั่งขึ้นไปอะไรเงี้ย 2-3 ที่นั่งดูตัวเองด้วยถ้าไปแล้วทำคนอื่นลำบากกว่าเดิมอย่าไปเลยครับรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยดีใจนะเห็นหลายๆที่เนี่ยคือเขาเติมน้ำมันให้เจ็ตสกีฟรีด้วยนะครับที่จะไปช่วยไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันต่างๆก็ขอนับถือในความช่วยเหลือกันมีทั้งเติมน้ำมันให้รถฟรีเติมน้ำมันให้เจ็ตสกีฟรีน่ารักจริงๆนะครับผมขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือภาวนาให้ฝนอย่าตกหนักแค่นั้นเองไม่ให้มีพายุไม่ให้มีฝนทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นส่งกำลังใจกันส่งกำลังใจเยอะๆส่งกำลังใจกันเยอะๆพอส่งกำลังใจเยอะๆคนที่เขาไปทำความดีไม่ว่าจะไปด้วยความอย่างไรก็ตามพอเขาได้อ่านเนี่ยมันก็คงจะรู้สึกแบบเฮ้ยฮึกเหิมในการได้ทำสิ่งดีๆปลอดภัยกันด้วยนะครับ